กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมต้องขอขอบคุณ คณะกรรมาธิการ วิสามัญชุดนี้จริงๆเพราะท่านตั้งใจ ทำรายงานฉบับนี้ผมอ่านดู ไม่แล้วทั้งหมดหรอกครับ อ่านดูแค่ข้อสังเกต ของท่านในข้อแปด แปดจุดหนึ่งถึงจุดเก้านี่ แล้วก็ซอยย่อยถึงห้าสิบข้อนี่ ผมว่าท่านสุดยอดจริงๆนะ ผมต้องให้เครดิตคณะกรรมาธิการ ศึกษาปัญหาที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ ครั้งนี้ ท่านประธานครับเพียงแต่ว่า ผมเองเนี่ย ก็เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนนะ ถ้ารัฐบาลชุดนี้ จะรับเอา รายงานฉบับนี้แล้วไป ดำเนินการ ไอ้ที่ผมเป็นห่วงนี่ ไม่ได้ห่วงว่าการทำรายงานฉบับนี้นะครับ การทำรายงานฉบับนี้ผมต้องยอมรับว่าละเอียด ละเอียดไปถึง ย่อยไปไป จนละเอียดจนผมไม่รู้จะละเอียดยังไงอ่ะ ผมไปเปิดดู ทั้งข้อแปดเนี่ย ซอยย่อย เพราะฉะนั้น ผมจึงถือว่ารายงานฉบับนี้เป็นรายงานที่สมบูรณ์มากที่สุด ฉบับหนึ่ง ที่ผมเป็นห่วงวันนี้ คือว่ารัฐบาล จะยอมรับไหมรายงานฉบับนี้ เพราะผมเห็นการทำรายงานเรื่องที่ดินนี่ ไม่ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ มีหลายครั้งที่ทำแล้วก็ละเอียดเหมือนกัน สุดท้ายมา เอาไปเก็บไว้ในตู้ รัฐบาลไม่เคยมาเปิดเลยครับ ผมต้องกราบเรียนแบบนี้นะครับว่า พี่น้องบ้านผม สกลนคร ก็มีปัญหาเรื่องดินมากมาย ถ้าหากว่ารัฐบาล จะรับเอารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ ไปดำเนินการ พี่น้องบ้านผมคิดว่าสามารถลืมตาอ้าปาก มีชีวิตที่ดีดีขึ้นอย่างแน่นอน ผม ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่กับชาวบ้านเป็นลูกบ้านนอก ปัญหาใหญ่ คือเรื่องเอกสารสิทธิ์ หลายหมู่บ้านอยู่กันมา สามสิบ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ผมพูดแล้วพูดอีก ซึ่งมันมีในรายงานฉบับนี้ มันจึงเป็นความหวังของผมว่า พี่น้องบ้านผม จะมีโอกาสหรือไม่ก็รายงานฉบับนี้ รัฐบาลจะรับไปทำไหมเท่านั้นเองครับ ผมกลัวรัฐบาลจะโยนเข้า โยนทิ้งนะ ผมไม่ไม่เอาไปทำครับ ที่ผมต้องฝาก กรรมาธิการชุดนี้คือที่ตุ่มติงนิดหนึ่งคือ ในรายงานฉบับนี้ข้อสังเกต ทั้งข้อย่อยห้าสิบนี้ไม่มีรายงานเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องที่ดินของวัด ไม่มีครับดูเลยผมดูแล้ว มีปัญหาคาราคาซังอยู่หลายวัดเช่นวัดดอยธรรมเจดีย์นี่ วันนี้อุทยานก็ดีป่าไม้ก็ดีกำลังจะเรียกเอาคืน ไม่ให้ออกเอกสารสิทธิ์ นี้ มันมีในรายงานฉบับนี้จะเป็นที่ดินสาธารณะที่มีปัญหา คาบเกี่ยวกัน ผมจึงมีความหวังของพี่น้องในตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณคือวัดดอยนี่ว่ามันจะเป็นไปได้ตามนี้หรือไม่เพราะวันนี้กำลังถกเถียงกันกับอุทยานก็ดีกับป่าไม้ก็ดี ซึ่งวัดแห่งนี้ผมเกิดมาเห็นเลย เจ็ดสิบกว่าปี ไม่มีถึงแม้จะไม่มีพูดถึงรายงานก็ตามแต่ก็ยังเป็นความหวัง หลายหมู่บ้าน ที่มันมีความหวัง ก็หมู่บ้านที่เป็นวัดเป็นอะไรหลายวัดที่ผมต้องอ้างถึงคือวัดสิริพัฒนารามหนองปาน้อยตั้งตั้งสองสี่ห้าหก วัดนะตั้งตามทะเบียนวัดวันนี้ สร้างกระโบเสร็จ ฝังลูกนิมิตเขาเรียกฝังลูกนิมิตบ้านนอกนะ วิสุงใครมาทำไม่ได้ครับเพราะอยู่ในเขตหนองหานเขตพระราชกฤษฎีกาเรื่องหนองหานแล้วก็วัด พุทธไสยารามบ้านเชียงเครืออันนี้ผมจึงบอกว่าเป็นความหวังแต่ก็เป็นความหวังซึ่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาตอนหลังคือสำนักงานจัดการที่ดินแห่งชาติท่านประธาน วันนี้ทำอะไร ต้องรับสำนักงานจัดการแห่งชาติต้องรับเอารายงาน ของคณะกรรมาธิการชุดนี้ไปดำเนินการด้วยเพราะหน่วยงานของคุณตั้งมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะขอบคุณท่านประธาน